หมดของ
โอ้ยอย่ายิ้มบอกแล้วว่าอย่ายิ้มให้พี่
ไม่ผมยิ้มพี่ผมร้องไห้เหรอฮะ
โอ้ ยยิ้มอีกแล้ว โอ้ มาล่างใส่แมสเลยนะ
ไม่เอาอีกเหรอ รอบนี้สี่พันได้ไหม
โอ้
รอบนี้
สี่พันเลยเหรอ สี่พัน สี่พันกับสี่พัน
ที่ไหนดีเนี่ยที่ไหน
มันลังอย่ายิ้มให้พี่แบบนี้นะ โอ้ยมีแรงไปทุ่มแล้ววันนี้อ่ะ ไปแล้วนะ
ครับผม
ไปจริงๆนะ
ครับ
อ้าว เงินใช้เหรอ เอาเท่าไหร
ไม่มี ไม่มีครับ
เอาเท่าไหร
สามพันห้าครับ
สามพันห้าเอาเลยไหม พร้อมเพย์มีไหม
ต้องเสียอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วแต่ แบ๊ก
ครับ
ทำไรอ่ะ
หมดของ
โอ้ยอย่ายิ้มบอกแล้วว่าอย่ายิ้มให้พี่
ไม่ผมยิ้มพี่ผมร้องไห้เหรอฮะ
โอ้ ยยิ้มอีกแล้ว โอ้ มาล่างใส่แมสเลยนะ
ไม่เอาอีกเหรอ